เฉลยข้อสอบเศรษฐศาสตร์จุลภาคกลุ่มที่1นะครับ10 คะแนนเนื้อหานี้ก็คือ เนื้อหาของดุลยภาพของตลาดและบทบาทของรัฐบาล ให้ข้อสอบเป็นอัตนัย3ข้อนะครับ ข้อที่1เขาบอกว่าจากจุดดุลยภาพเดิมของตลาด สมมุติว่า ประเทศไทยเกิดภาวะน้ำท่วมนะครับทำให้ประชาชนมีรายได้ลดน้อยลงนะครับ และในขณะที่รัฐบาลก็ยกเลิกการจัดเก็บภาษีเงินได้นิติบุคคลนะครับ การที่รัฐบาลยกเลิกการจัดเก็บภาษีเงินได้นิติบุคคล ย่อมทำให้ต้นทุนของสถานประกอบการหรือผู้ผลิตหรือผู้ขายนั้นลดลงนะครับ ทำให้การผลิตสินค้าออกมาเป็นจำนวนมากกว่าผลกระทบจากน้ำท่วม ผลกระทบจากน้ำท่วมมันเป็นอย่างไรครับ ผลกระทบจากน้ำท่วมทำให้ประชาชนมีรายได้น้อยลง เมื่อประชาชนมีรายได้น้อยลง demand หรืออุปสงค์นั้นก็จะลดลง ในขณะที่รัฐบาลเก็บภาษีเงินได้ที่นิติบุคคลเนี่ยนะครับ เขาไม่จัดเก็บแล้วก็คือยกเลิกการจัดเก็บภาษีเงินได้นิติบุคคลนะครับ ก็ย่อมมีผลต่อ supply เมื่อเขายกเลิกย่อมทำให้อุปทานนั้นผลิตสินค้าขึ้นมามากนะครับ ก็แปลว่า supply นั้นมากขึ้น แล้ว อย่างไรต่อครับ เขาบอกว่า ทำให้ผู้ผลิตผลิตสินค้าออกมาเป็นจำนวนมาก ซึ่งมากกว่าผลกระทบจากน้ำท่วม ก็แปลว่า supply นั้นเพิ่มขึ้น มากขึ้นนะครับ ในขณะที่ demand นั้นลดลง แต่ว่า supply ที่เพิ่มขึ้นเนี่ย supply เพิ่มขึ้น มากกว่า demand ที่ลดลง เพราะเราจะเห็นว่า supply มันเพิ่มขึ้นในขณะที่ demand ลดลง และในโจทย์เขาบอกมาว่าทำให้ผู้ผลิตผลิตสินค้าออกมาเป็นจำนวนมาก มากกว่าผลกระทบจากน้ำท่วม ก็คือ ผลิตสินค้าออกมามากนะครับ มากกว่า ความต้องการหรืออุปสงค์ที่ลดลงนะครับ คราวนี้เรามาเขียนเส้นกันนะครับ โจทย์ข้อนี้ให้เขียนเส้น เราก็ขีดเส้นเลยนะครับ แกนตั้งแกนนอน ผมขีดเส้น demand ก่อนนะครับ demand ที่1เขาบอกว่าอุปสงค์ลดลงนะครับ เมื่อลดลงเนี่ย ก็ต้องไปทางด้านซ้ายนะครับ ลดลง เพียงเล็กน้อย ความหมายคือลดลงเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง ก็ลากลงมาเนี่ยนะครับ D2 ในขณะที่ supply นั้นเพิ่มขึ้นอย่างมาก supply S1 อยู่ที่นี่นะครับ เมื่อเพิ่มขึ้นอย่างมากก็ให้ความห่างมันมากหน่อย S2 คราวนี้เราก็มาขีดเส้นกันนะครับ เพื่อหาดุลยภาพ เดิมกับดุลยภาพใหม่ ดุลยภาพเดิมก็คือ D1 ตัดกับ S1 ก็คือตรงนี้ ก็ลากเส้นลงมานะครับ ให้เป็น Q1 นะครับ อันนี้ก็กลายเป็น P1 ต่อไปดุลยภาพใหม่นะครับ D2 ตัดกับ S2 นี่ D2 นะครับ S2 ตรงนี้ นี่จุดดุลยภาพนะครับ E ใหม่ ลากลงมา คือ Q2 แล้วก็ลากไปทาง แกนตั้งเนี่ยนะครับ P2 ข้อนี้ก็คือราคาลดลง ปริมาณเพิ่มขึ้นนะครับ สำหรับข้อที่1นั้น โจทย์บอกว่า ให้เขียนเส้นอุปสงค์อุปทานที่เปลี่ยนแปลงไปจากจุดดุลยภาพของตลาดเดิม เขาเขียนภาพเท่านั้นนะครับดังนั้นเราเขียนภาพตามนี้เลยนะครับ ดุลยภาพเดิมดุลยภาพใหม่ เขียนภาพนี้ก็ได้คะแนนแล้วนะครับ สำหรับข้อที่2นะครับทฤษฎีใยแมงมุมแตกต่างจากทฤษฎีอุปทานทั่วไปอย่างไร ทฤษฎีใยแมงมุมนั้นก็คือทฤษฎีของอุปทานนะครับ ทฤษฎีทั่วไปมันแตกต่างจากทฤษฎีอุปทานของใยแมงมุมอย่างไรคือเขากำลังพูดถึงอุปทานอยู่ว่าจะผลิต สินค้า ปริมาณอย่างไรราคาอย่างไรนะครับ ถ้าเกิดทุกคนตอบมาว่า ทฤษฎีใยแมงมุมนั้น เราจะกำหนดราคาและปริมาณเนี่ยนะครับ คือเราจะใช้ราคาและปริมาณมาทำการวิเคราะห์เนี่ยนะครับซึ่งอยู่คนละงวดบัญชีกันอยู่คนละงวดปีกันคือความห่างระหว่างราคาปริมาณนั้นอยู่คนละงวดกันนะครับส่วนทฤษฎีอุปทานทั่วไปนั้น ราคาและปริมาณนั้นจะอยู่ในงวดบัญชีเดียวกันหรืออยู่ในปีเดียวกันนะครับนี่คือความแตกต่างนะครับถ้าตอบมาแค่นี้ก็ได้คะแนนแล้วนะครับ สำหรับข้อที่3นะครับจงระบุพื้นที่ที่ผู้ผลิตหรือผู้ขายไม่สามารถผลักภาระภาษีไปให้กับผู้ซื้อได้ มันเป็นอย่างไร ถ้าเกิดเราจำมันได้นะครับพื้นที่ กรอบนี้ก็คือ A กรอบนี้ก็คือ B อันนี้ก็คือผู้ซื้อจ่าย อันนี้ก็คือผู้ขายจ่าย ทั้งหมดนี้นะครับ P1 P2 B A เนี่ยนะครับกรอบนี้กรอบใหญ่เนี่ยนะครับ ก็คือกรอบของภาษี ที่รัฐบาลจะได้รับคือกรอบใหญ่เลยนะครับ โดยรัฐบาลได้รับนั้นจาก A เท่ากับพื้นที่นี้และจาก B เท่ากับพื้นที่นี้นะครับข้อนี้ก็ถามว่า พื้นที่ที่ผู้ขายไม่สามารถผลักภาระภาษีให้กับผู้ซื้อได้ เมื่อไม่ผลักภาระภาษีให้กับผู้ซื้อได้ก็แปลว่า อยู่ในส่วนที่ผู้ขายจะต้องรับภาระนั่นเอง ก็คือพื้นที่นี้ครับที่ผู้ขายจะต้องรับภาระก็คือ P B A แล้วก็ P2 ก็คือกรอบนี้นะครับที่ผู้ขายนั้นจะต้องรับภาระที่เขารับภาระเพราะว่าเขาไม่สามารถผลักภาระภาษีไปให้ผู้ซื้อนั้น จ่ายได้นั่นเองนะครับดังนั้นคำตอบนะครับอยู่ในพื้นที่นี้ ที่ผมทำสีให้ดูเนี่ยนะครับ พื้นที่นี้นะครับใครตอบพื้นที่นี้ก็จะได้คะแนนนะครับ